มากับผมตัดสูทมาเรียนรู้ขั้นตอนเพื่อให้ตัวเองแต่งตัวหล่อๆแบบเท่ๆ ร้าน Narry Bespoke Tailor ทำได้ทุกแบบ อันนี้โคตรเท่เลย ขั้นตอนแรกเขาจะให้เลือกเนื้อผ้าที่ต้องการในการแต่งตัวไม่ว่าจะเป็น formal มาก หรือไม่ทางการเท่าไหร่ จากนั้นเขาจะวัดตัวเพื่อตัดสูทให้เข้ากับทรงร่างกายของเรา วันแรกแค่นั้นใช้ไม่เกิน 30 นาทีเลยครับ ผมกลับมารอบ 2 และเขาให้ใส่สูท fitting แรกว่าเขาตัดถูกขนาด เขาจะให้ลองใส่เสื้อใส่กางเกง เช็คดูว่าทุกอย่างมันเข้ารูปทรงของร่างกายหรือเปล่า ผมกลับมารอบที่ 3 ได้สูทตัวจริงแล้ว เขาให้ลองใส่และเช็คดูว่าทุกอย่างมันดีไหมครับ ข้างในคุณภาพโคตรดี เขาสลักชื่อด้วย ผมตัดทั้งหมด 6 สูทเลยครับ ผมไว้ใจร้านนี้ และถ้าแฟนคลับติดต่อเขาจะให้ส่วนลดพิเศษด้วย คุณภาพโคตรดี เนื้อผ้าดี บริการโคตรดี บอกเลยต้องตัดสูทที่นี่เท่านั้น และนี่คือรูป